สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ ตากข้าวนะคะ FC วันนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะ
ลูกพี่พักผ่อนบ่นานมาแท้ พักผ่อนพักผ่อนเฮ็ดทางรถเกี่ยว บ่ไปเฮ็ดงาน
ทางไหนเด็ก
ไอ้น้องกาข้างสวนยางมันไผ่ ตัดก็ไผ่ออกว่ารถเขาจังสิหมุนไปได้ ก็ไผ่มันต้นมีค่าเนี่ย ต้นบกของมันเกี่ยวนำพร้อม
เออ ก็ยากวางเดียววะ
อย่างคนร้ายเขาแต่รถไถเขาไปล้มเขาอยู่ที่ดินฟังทางนั้นมาเฮ็ดทางก็ได้
ทำ
ทางหน้า เอาเป็นรถที่เขาไปได้ มันเข้าได้อยู่ดอกว่า มันราคางาไผ่
นั่นนี่หมด
เอา ไปแล้วก็บัดนี้ ไปแล้วก็บัดนี้ ไปก็บ่ได้เฮ็ดงานนี่เนาะ ฝากตู้กระป๋องซื้อน้ำมัน
ซื้อกระป๋องบ่ เออ เราแห้งดีอะเนาะ
แต่ว่าเราให้เฮ็ดน้ำเดือยน้ำหยังเป็นนะ
เออ
จังหวะเดือยมันจังซั่นสิ อันนี้เลื่อยไม้เขาก็แพงของเลยบัดนี้ เร่งจังก็เร่งกัน แล้วเฮ็ดแบบว่าฟ้าวมันแล้วนะ
แม่นดอก คือเราบ่เจ็บแอว
โอ้ย เนาะ คนผู้บักใหญ่เนาะ
โอ้ย
ของเขาของยังจะจ้อยจูบไปก้มอยู่ซั่น <laughs> ปวดหลังอะ ขึ้นขี่ค้อนแล้วเดี๋ยวปวดหลังก็โตนลงมากลางขาไป มันเหลือใหม่สอง
ไม่ยังไม่ได้ไม่แดง
ที่แดง เพื่อนไปขาหมูอยู่น่ะ
หวาน หวานบ่
ขาหมูคงหมูมันยังอยู่ มันว่ามันใส่ลุงทินไปนำหาข่อยสองเที่ยวสามเที่ยว ข่อยก็นอนอยู่ข้างเฮือนเราหั่นล่ะข่อยว่า แล้วคือสิบ่เห็น มอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่หน้าเฮือนเรา เขาอีหยังเลยดิ ข้างสวนยางไอ้ ยายเขียวน่ะบ่
ไป
เขาอันนี้
เออ
สูงๆนั่น
เออเขาอยู่ลาว เขาเนื้อเดียวกันนี่แหละของเขามันบ่งาม เขาใส่มา3 ปีแล้ว
เพราะว่ามันได้การอยู่เนี่ยมันท่วมหญ้าไว้
อืม
เขา
มันสูงอยู่แล้วเขาอันนี้
ของข่อยใส่อันคือหลาน ได้สิตั้งแต่มองอันบ่มีน้ำหญ้าน่ะแหมมองไม่มีน้ำก็ปลาไว้มันท่วมไว้นะ
อืม เขาอยู่ลาว เดี๋ยวแดด แดดเดียวน้ำอื่นเขาบ่ายมากมันก็สุกแล้ว
ของข่อยมองว่าละลาดมองอันทักติดสะสวนยางอันยายต้องไผ่น่ะก็เขาอีเหลืองอีเตี้ยเหลืองนี่ล่ะ
อืม
มันสิพอเกี่ยวเลย ขนาดบ่ได้ปั่นซ้ำนะไถพอขูดๆไปอยู่บ่แฟนไปไถให้ ยังงามอยู่ เขามันมักงามอยู่แล้วเขามันแพร่
อืม
ห่วงก็ใหญ่พร้อมเด้
แม่น
ห่วงมันซ้อนกันดี
เขาบ่ได้เข้าไปจักเทื่อมีแต่ขี่รถผ่านเดี๋ยวมันรถ
ถ้ามองได้น้ำมันถึงโอ้แห้งคักยังเขียวๆอยู่เดี๋ยวนี้
อืม ดินใหม่ก่อนเนาะ
ดินข้างยังหน้าปีนี้ยังบ่ฮู้จักน้ำมันอยู่ บ่ได้เฮ็ดหลายมันหาปี
การแล้วเพิ่นมีเขาได้
โอ้
เออไปเที่ยว
หาดอกเกี่ยวสิ ดีก็พอเกี่ยวแล้วมันสิล่มก่อน
เออ
ว่าเจ้าของหาเงินอยู่
ก่อนมันล่มนะมันได้ให้จิ้มหลายครับเขาล่ม
เออ
เครื่องเหยียบเครื่องคุ
มันกรอบแล้วนี่นะ
มันพอเกี่ยวแล้วมันอันนั้นน้ำเยอะ
เพราะว่าแต่พ่อแล้วมันกลายแล้ว ห่วงมันเหี่ยนหมด มันยากเยอะทำลงจ้างรอคุย
หลวงพี่ว่าให้ออกของในเรื่อยๆแล้วว่า
บอก เอาไปเฮ็ดเลยมึง
ออกหยังก็
แอปมันเหรอวะ
เอาเครื่องตัวของพอมึงน่ะไปเฮ็ดก่อน
ออกเขาไม่มันก็บ่ทันได้แห้งแล้ว ก็นั้นบ่ได้พอเครื่องแบบอยู่
สวนเนาะ
เอาเขาว่ากอกเขาไหมเขาว่า เว้ามันคือ
หากวนแต่เขาอยู่หั่นล่ะ
ว่า
เออโพดโพวัน
เฮ็ดอยู่ก็หาได้นำเขาบ่ได้นั่นบ่ได้ซื้อเนื้อ มาก้อยมาลาบตัว
มันเข้าได้อันนี้แหละมัน บ่ได้ เครื่องของพอง เข้ามาเรื่อยๆใช่ปะเบิ่ง
เอาแม่ยางกระติกกันนะ
อ้าว อึดมองไปมองมาถึงได้บาทนี่
บัดยามมันจะออกมันบ่เซ็ตตีนน่ะนะก่อนเม็ดเข้าไปนำน่ะ
<laughs>
มันจะหายแล้วเด็ดมาประซิวไว้มากินเบิดซ้ำ บัดอยู่ในไหนาก็บ่เห็นหากินอยู่ว่ะ กินแต่ซ้ำ
ว้ายมันบ่แซ่บเนาะอันนี้เด็ดหัวให้อย่างดีเลย
คนก็ว่าไว้หมกดอก
คือว่าสิได้กินหมกปลาซิว
มันจะบ่ได้หมกไว้อย่างดีอยู่
เดี๋ยว
เบอร์อะไร ติดตะปูด้วย หมูแดง
เบอร์ยังก็แม่
จำไม่ได้เลย
064
064
180
180
เป็นหยังคือบ่จดไว้
6984
เอาดี
เดี๋ยววานแมนหั่นละเดี๋ยว